ทันปะ ไม่ทัน บทไปบทมาได้ไม่ได้เลย
ถ่ายวิดีโอ
ถ้าทำกิจกรรมมันต้องหากลุ่มมันเนาะ
เออ
เอายังพอยัง
อืม
ไม่พอ ไม่ถึง
ไม่ถึงหรอก
จะถึงแม่ ไอ้ อันนี้ ว้าวสุดยอดไหม
ป้าหยุดหน่อยมันสูง
โดดไม่ได้นะโดดไม่ได้นะ เป็นไงชอบไม่ใช่เหรอ เอาอีกทีอีกสุด แล้วพ่อเอง ระวังเดี๋ยวโดนมันฟาด
มากัน
ไม่มันติด
เออ
นั่นเขียว
เอามา
เดี๋ยวต้องมาลองอันนี้
คน
ไหนสาดน้ำนี่อย่างงี้ปัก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 น้ำนี่ ว้ายเอาเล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 ย
กฎข้อที่5สาดน้ำได้
เอาเลยเอาเลย
เออ เอาแค่น้ำไม่เอาหินนะเอาแค่น้ำนะ
อ่ะเดี๋ยวเลย
สบายไหม
เดี๋ยวอยู่ด้านนี้
เออ no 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 คุณแม่ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนครับลูก
ไว้มีมีดอะไรไหม อะไรแล้วมันก็เป็นของธรรมชาติ ไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับ เล่นบ่อยอ่ะนี่เอ๊ะพ่อไม่เปียกพ่อไปแล้ว
อ๋อเปียก
เรียบร้อย เรียบร้อย แต่พ่อไปไกลเลยอะ ไม่เป็นไรเนี่ยเรือลำนั้นป้องกับพ่อนั่งไปด้วยกัน ย่าเขียวกับแม่ก็ไปด้วยนะ
แม่เอา พ่อครับไปได้แล้ว
มานอนด้วยกันเปล่า
รู้แล้ว
เย็นสบายมากเลย
น้ำตัวถึงนี่ป่ะ ไม่ใช่ ถ้าเขาอยู่ได้ไงต้องเงียบขนาดนี้
ไหนปลาไปตรงที่พ่อปลาด้วยนะดูดิ
ข้างบนนี่ก็มีคนอยู่ใช่ป่ะ
ปลาไปตรงที่พ่อปลา ปลาสูงปลาสูง อันนี้แบนๆ